อ่ะอันนี้ฉลากข้างเครื่องนะครับ เป็นรุ่น เอ็ม แอล หกศูนย์สี่หนึ่งห้า เอฟ นะครับ Max Charge Current หกสิบ แอมป์นะครับ ก็ System Voltage ที่รองรับนะครับ ระบบระบบแบตเตอรี่ที่รองรับนะครับ ได้ สิบสองถึงสี่สิบแปด โวลต์นะครับ ก็เอ่อ Max แรงดันสูงสุดก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ก็จะบอกเลยนะครับว่าแต่ระบบเนี่ย MPPT จะเริ่มทำงานที่แรงดันต่ำสุดและสูงสุดเท่าไหร่นะครับ ก็จะบอกด้วยว่า พี วี Input Power เท่าไหร่ เหมือนรุ่นนี้ในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ตามคู่มือที่แนะนำไป EP หนึ่ง นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ ตัวรุ่นเนี่ยจะสามารถใส่แผงไป สามพันสองร้อย วัตต์ได้นะครับ เป็นสูงสุดเลย ตัวเครื่องก็อยากทำงานได้ปกติ แต่ว่าถ้าใช้งานจริงก็แนะนำอย่าให้ไปสุดนะครับ สัก สองพัน สองพันห้าร้อย ก็พอนะครับ อย่าไปให้มันพอดีนะครับ กันไว้ก่อนนะครับ อ่ะ เราก็มาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้จะไม่ได้ระบุละเอียดเหมือนตัวนู้นนะครับ อย่างเช่นในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์เขาจะบอกว่าได้สูงสุด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ วัตต์ ก็เท่าที่ผมลองดูนะครับ ผมใช้แผงรวมๆแล้วประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าวัตต์นะครับ ก็ตัวเครื่องจะขึ้น Error นะครับ ว่ากระแสมาเกินกำลังแผงเกินนะครับ ก็ไม่สามารถใช้กระแส ไม่สามารถใช้กำลังวัตต์ หรือว่าต่อแผงที่ว่ามีกำลังวัตต์เกินเท่าตัวได้เหมือนกับรุ่นนู้นนะครับ ก็เช่นสมมุติตัว ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ วัตต์ ก็แนะนำให้ใช้แค่ เจ็ดร้อย วัตต์ เจ็ดร้อยยี่สิบ วัตต์ก็เพียงพอนะครับ อย่าไปใช้เต็มค่ามันนะครับ ว่าตัวเครื่องมันแม็กได้เท่านี้จริงๆครับ อ่ะ ส่วนตัวเครื่องก็คันต่างขนาดต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ รุ่นนี้จะมีน้ำหนักเพราะว่าไม่มีพัดลมระบายความร้อนซิงค์เลยต้องมีขนาดใหญ่ ส่วนตัวเนี้ยเครื่องตัวเครื่องใหญ่แต่ว่าสเปคจะรองรับกระแสได้มากกว่านะครับ แล้วก็จะมีพัดลมระบายความร้อนนะครับ รอบสูงนะครับ อ่า แล้วก็การต่อใช้งานรุ่นนี้นะครับ เท่าที่ผมลองนะครับ ก็ อ่า ผมใช้แผงที่มีค่า วี โอ ซี นะครับ อ่า ห้าสิบ โวลต์ ผมลองอนุกรมสองแผงแล้ว ตัวเครื่องรับไม่ได้นะครับ กับการชาร์จลงแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แต่ก็คือถ้าเราไปดูในสเปคจริงๆ ก็ไม่ได้เกินแรงดันที่สเปคกำหนด แต่ว่าก็ไม่ได้นะครับ ก็ได้แค่เป็นแค่แผงเดียวนะครับสำหรับค่า วี โอ ซี ห้าสิบ โวลต์นะครับ ก็แต่ถ้าค่า วี โอ ซี ต่ำลงก็อาจจะได้อนุกรมสองแผงนะครับ แต่ก็ต้องลองดูครับ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็แนะนำให้ให้ต่อเป็นแบบขนานขนานแทนนะครับ หรือไม่ก็อาจจะถ้าเกิดใครอยากอนุกรมจริงๆ ก็ข้ามไปเล่นตัวที่มีราคาสูงขึ้นนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดจะเป็นตัวแบบเนี้ยจะสามารถเอ่อรองรับแรงดัน พี วี ได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตนะครับ จะมีพอร์ตข้างล่างนี้นะครับ จะมีช่องสื่อสารแบบนี้ครับ เป็นช่องพอร์ตแลนครับ ช่องเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ อ่า แล้วก็ตัวเครื่องจะสามารถกำหนดได้ว่าจะให้กระแส กระแสครับชาร์จ นี่นะครับเซตสามารถตั้งค่า current ในการชาร์จลงแบตเตอรี่ได้นะครับ สมมุติเอ่อเราตั้งไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ก็มาต่อกันที่ EP สาม นะครับ ถ้าเกิดชาร์จลงแบตเตอรี่ ถ้าเราตั้งค่าไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กระแสก็จะเข้าแค่ สามสิบ แอมป์นะครับ สูงสุด สามสิบ แอมป์นะครับ ตามที่เราตั้งไว้นะครับ เอ่อ ก็ สรุปแล้วนะครับ เราต้อง ก่อนที่ว่าเราจะซื้อตัว charger นะครับ แนะนำนะครับ ให้หาสเปคในคู่มือนะครับ มาอ่านให้ละเอียดก่อนนะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วอาจจะเจอปัญหาได้นะครับ ในเรื่องของการ ที่ว่าโวลต์เกินกระแสเกินนะครับ ก็แล้วแต่รุ่นนะครับ บางรุ่นก็จะระบุไม่ละเอียด แต่ถ้ารุ่นไหนระบุละเอียดแบบเนี้ย เราก็จะไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เพราะเขาระบุมาละเอียดมาก แต่ถ้าเหมือนรุ่นนี้ระบุไม่ละเอียดนะครับ เราก็ต้องเผื่อนะครับ เผื่อไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็เป็นแนวทางไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ